สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่ผมโดบ Play to Earn อีกแล้วนะฮะวันนี้อยู่กับเกม Throne and Liberty เหมือนเดิมนะฮะวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการที่เราจะขายลูเซนภายในเกมนะครับออกมาเป็นเงินบาทนะครับหรือว่าการเทรดให้กับคนอื่นที่เขาต้องการซื้อลูเซนของเรานั่นเองครับจากที่ที่แล้วมีคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยเกมนี้ถ้าเกิดคนแบบไม่มี community มาคนเดียวเล่นแบบว่าตาสีตาสาก็ไม่สามารถ earn ได้นะครับไม่สามารถ earn ได้แล้วก็พี่มีกิลดีเนี่ยพี่ก็เลยเออ earn สบายจริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะ กิลก็ส่วนหนึ่ง commu ก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเพื่อให้อยู่ใน commu ได้เนี่ยมันก็ไม่สามารถอยู่ใน commu นั้นได้ถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดเรามาคนเดียวจริงๆ แบบไม่มีกิลไม่มีเวลาที่จะไปร่วมสงครามกับภายในกิลไม่มีเวลาที่จะร่วมกิจกรรมกับคนในกิลเนี่ยคุณก็สามารถหาปาร์ตี้ลงได้นะมันมี chat world อยู่เห็นปะเนี่ยมันก็มีพวกต่างชาติพวกเกาหลีเนี่ยหาตี้หาอะไรอยู่ครับเขาก็จะบอกว่าตี้เขาขาดแท้งขาด ดี พี เอส ดี พี เอส ก็หมายถึงตัว damage ตัว carry นั่นเองนะครับ หรือว่าเขาอาจจะขาดตัว heal นะฮะถ้าเกิดแนะนำผู้เล่นใหม่เนี่ยแบบง่ายๆเลยทำของไม่ยากเนี่ย ก็เล่นเป็นอ่าสมุดเป็นหลักสมุดก็คือ heal นั่นแหละ สมุดนะครับ สมุดกับเวทนะครับ มันจะได้ฟาร์มฟาร์มง่ายด้วยเพราะว่าเราต้องเลือกสองอาวุธอยู่แล้วนะให้เลือกเป็นเวทกับสมุด ให้เราถือสมุดเป็นหลักนะครับ สมุดก็จะเป็นการ heal เวลาอัพ skill อัพ heal มาอัพ heal หมู่อะไรเงี้ย passive ของ heal อ่ะมันก็จะช่วยเพื่อนได้ เราก็จะดูมีประโยชน์ในทีมต่อให้ของเราแบบว่าไม่ไม่เยอะมากอะไรเงี้ยเราค่อยๆทำของไปเรื่อยนะครับ แล้วก็เนี่ยดันเนี้ยผมไม่ได้ลงกับกิลเลยนะ ไม่มีคนไหนเป็นไซเลยเห็นปะอ้าวมีนี่หว่า แต่ว่าผมก็กดกดเข้าตี้ข้างนอกมานะครับ เวลาลงดันก็พยายามศึกษาก่อนศึกษาจากใน YouTube ก่อนนะว่า รดันเนี้ยมัน ผ่านยังไง ผมก็มีคลิปอยู่ในยูช่อง YouTube เหมือนกันนะไปดูก่อน เพราะว่าแต่ละดันเนี่ยมันไม่ยากมาก แต่ว่ามันต้องเป๊ะเรื่องของ mechanic ว่าบอสจะทำอะไร ถ้าเกิดพลาดปุ๊บ เราจะแพ้เลยจะจบเกมเลยอะไรเงี้ย เออ แล้วตอนนี้มันก็ง่ายกว่าตอนแรกเยอะ เพราะว่าของมันไปไกลแล้ว ตอนแรกๆอ่ะดันหนึ่งแม่งเป็นชั่วโมงนะ กว่าจะเล่นจบอ่ะ ตอนนี้มันเหลือประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาทีแล้ว เพราะว่าของมันก็ ไปไปกันสูงแล้ว เนี่ยก็ต้องรู้ว่าบอสตัวนี้แม่งทำอะไร ว่ามีคนตาย โอ้โห กูเกือบตายเฮีย กูกูโดดขึ้นมาไม่ทันนี่กูตายนะเมื่อกี้ เนี่ยผมก็เล่นเวทเป็นหลักนะ ผมเป็น ดี พี เอส แหละ แต่ว่าผมก็ติด heal มาด้วย heal หมู่กับ heal เดียว heal หมู่ก็จะหมู่เลย heal เดียวต้องล็อกหัวก่อนนะเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้ลงกับกิลหรอก เพราะว่า ผมไม่มีตี้ประจำไง เออ ต้องถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามันไม่ มันไม่มีที่ว่างผมก็ต้องมาลงข้างนอกนี่แหละ หรือว่าเวลาผมไม่ตรงกับเขา ผมก็ต้องมาลงเองข้างนอกไม่งั้นเดี๋ยวแต้มมันจะเต็มไง อย่ามาใกล้กู ไอ้ห่านี่ โอ้เดี๋ยวก็ระเบิดใส่มึงหรอก บิน จะเดินทำเกลือเลย เราก็เป็นเวทที่ฮิวได้นิดหน่อยฮะ เฮ้ยมันลุมกูหมดเลยเหรอสามตัวมด เฮียเกินไปเปล่า เกินไปเปล่ามดมดนี่ง่ายอยู่แต่ต้องเป๊ะเรื่อง mechanic ถ้าเกิดเมื่อกี้พลาดแล้วคือตายเลย ต่อให้ถึงขนาดไหนก็ตายดอกเมื่อกี้ถ้าเกิดผมขึ้นไม่ทันอ่ะต้องดูจังหวะอันนี้ต้องมายืนหลบตรงนี้ แล้วพอไข่แตกก็ขึ้นมา ตายนะมึงไม่ขึ้นมา แล้วก็ต้องมาตีมดตัวนี้ก่อนไม่งั้นมันจะไม่ลงมามันจะบินอยู่ข้างบน อันนี้คือง่ายมากดันเนี้ยแต่ว่าบอสมันตายยากแล้วก็ ต้องตีให้ทันภายในเวลาไม่งั้นเนี่ย มันก็จะพอบอสมันตัวแดงพอถึงเวลาบอสตัวแดง เราก็จะ แตกหนึ่งอ่ะใช่ปะให้มันตายตรงนี้ให้มันตายที่เซตนี้อย่าให้มันไปไกล อย่าให้มันไปไกลทุกคน กดระเบิดแม่งเลยสี่พันสาม แลกไปเลยอย่าหนีนะ เออ เนี่ยตายแล้วเห็นปะทีนี้ก็มาลุ้นของกัน จริงอะผมอยากได้อันนี้เลยเนี่ยเอาจริงอยากได้กล่องมากเลยสาธุ เฮ้ยไอ้เหี้ยของม่วงมาแต่ไม่ใช่กล่อง มันคือสมุดนั่นเอง สมุดม่วงว่ะ เอาเรื่องว่ะ นี่ได้อะไรอ่ะโห เฮีย Heavy Damage ฮัลโหล Magic Heavy Damage เชง อันนี้อันนี้คือออฟที่แรงที่สุดด้วยดู Heavy Damage เนี่ยขายได้ประมาณ พันหกร้อย ลูเซนนะ พันหกร้อย ลูเซนนี่ประมาณสัก หกร้อยอ่ะ หก หกร้อยบาทประมาณห้าร้อยห้าสิบ หกร้อยบาทได้อ่ะเล่มนี้อ่ะแต่ผมว่าผมจะไม่ผมจะไม่ขายอ่ะผมที่บอกพี่ผมบอกเพื่อนว่ามันสายสายฟรีมันเล่นได้เพราะอะไรถ้าเราเราลงของได้แบบนี้เราเราเปิดของมาได้แบบนี้นะเว้ยคือคือมันเป็นอาวุธที่ผมมีอยู่แล้ว มันเป็นอาวุธที่ผมมีอยู่แล้วคืออันนี้ใช่ป่ะ เออแล้วผมอยากได้ออฟเพิ่มคือช่องสองอ่ะช่องสองคือช่องล่างอ่ะอยากได้ออฟเพิ่มอ่ะ แล้วเอาเนี้ย มันเปิดออฟอันใหม่ได้ใส่ Heavy Damage ผมจะยิงแรงขึ้นต้องทำอ่ะเดี๋ยวผมไปทำออฟให้ดูอันนี้ผมจะไม่ขายนะเพื่อนๆ ผมจะไม่ทำไม่ถอดออฟไปขายแล้วกันจะทำจะทำตัวเห็นปะอะไรที่เราไม่ได้ใช้อ่ะเราก็เราก็ไปขายอย่างเช่นถ้าเกิดได้ธนูได้อะไรมาเนี้ยเป็น Heavy Damage อ่ะเป็น Heavy แบบนั้นอ่ะเอาไปถอดแล้วไปขายนะเหมือนที่ผมได้มาได้แล้วอ่ะขายได้ประมาณ สามพัน ลูเซนอ่ะ ก็ได้ประมาณพันพันพันสองพันสามอ่ะอัน
분 명 필요한 게 있을 거 라.
โอ้โหห้าแสนเลยว่ะ ก็ต้องซื้อครับ เดี๋ยวค่อยไปหาเงินใหม่อ่ะแล้วผมก็เอานี้มาครับถอดมาให้มันเป็นออฟ เออเสร็จแล้วเนี่ย ผมจะเอามาใส่นี้เว้ย นี่ ผมจะเอามาใส่เป็นออฟช่องที่สอง เป็นออฟช่องที่สอง แบบนี้ผมก็ได้มี Heavy Magic Heavy Attack เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ ใช้เงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน โอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ไปเนี่ยถ้าเกิดใส่สี่เล่มอ่ะมันก็จะเป็น แปดสิบ ด้วย เอาดิ เออมากูแรงไรสัตว์กูแรงเพิ่มขึ้นนิดนึงแล้ว นี่แหละมันคือวิธีการทำตัวนะเพื่อนเห็นปะผมก็มีสองช่องแล้ว ทีนี้ปลดได้อีกช่องหนึ่งนะเนี่ยที่มันขายออกเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวมันใส่ได้สี่ช่อง นะครับแล้วคนมันก็จะต้องเลือกเนี่ยมันต้องซื้อมาใส่อ่ะแต่ว่าพอเราเปิดช่องแล้วอ่ะเราเอา เราไปเอาสมุดแบบ ที่มันเป็นขั้นขั้นต่ำกว่ามาได้ ขั้นต่ำกว่ามาได้ โดยที่ เปอร์เซ็นต์อ่ะติดมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าเกิดเราใช้ขั้นขั้นฟ้าขึ้นไปอะนะ อ่ะลองดูดิไอ้นี่มี heavy ไหม โอ้เฮียขนาดเล่มฟ้า heavy มันยังแพงเลยวะ เห็นปะพวกเนี้ยแพง เราก็ไปฟาร์มหาเงินหาของมาอะไรเงี้ย เออแล้ววิธีการฟาร์มอีกหนึ่งอย่างครับที่จะทำให้คนที่แบบมาแบบตาสีตาสาเลยนะก็คือการการที่ไปฟาร์มที่ map นี้ มาคนเดียวก็เล่นได้นะจริงๆนะครับใครที่คิดว่ามันเล่นยากต้องมี commu มันก็ไม่ขนาดนั้นนะมี commu มันก็สะดวกขึ้น เออแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีจริงอ่ะมานี่ได้นะ warp มานี่ดันตรงนี้อ่ะ แล้วลงไปฟาร์มนะครับมอน ลงไปฟาร์มมอนในนั้นแต่ดันนี้ต้องระวังนะดันนี้มันเป็นเหมือนถ้ำใต้ดินอ่ะเมื่อเวลาตรงนี้เป็นกลางคืนเมื่อไหร่อ่ะประตูจะปิดเว้ย ประตูจะปิดแล้วห้ามเราออกเลย แล้วทุกคนในนี้จะตีกันได้ ยกเว้นคนที่เป็นกิลด์เดียวกันอ่ะ ก็คือปิดประตูตีตีแมวอ่ะคือตายออกแล้วอย่างเดียวหนีกันไม่ได้ ฟาร์มมอนในนี้นะเนี่ยกดดูที่มอนแล้วกดตรงนี้ขึ้นมาก็ได้ครับมันจะบอกว่ามอนตัวนี้ drop อะไรบ้างเห็นปะ มันจะมีโอกาส drop ลูกแก้วนี้ เราก็ตีไปเรื่อย เล่นนักเวทนักธนูอะไรก็ได้แต่ผมมาเล่นนักเวทกับกับสมุดเพราะว่าอย่างน้อยเวลาฟาร์มเนี่ยที่เราฮิวตัวเองได้เห็นปะ มันก็ยังโอเคอ่ะ ไม่เปลืองมากไงมันก็เดินโยกมอนได้อยู่ครับ เนี่ยตกแล้วเห็นปะเออลูกแก้วนี้ตกแล้วดันนี้ก็เป็นดันที่ฟาร์มตังค์ด้วยนะ พอเราเก็บได้ครบสิบลูกเราก็ออกมากลับเมืองเอาของไป craft เอ็น พี ซี ที่มันจะ craft ของบอกมันจะเดินจากเมืองนี้ไป ไปเมืองนี้ เราจะเดินไปหามัน กล้องไม่ค่อยดีเดี๋ยวนะแสงมันเยอะวันนี้ถ้าเจอรูปค้อนใน map minimap เมื่อไหร่ก็แสดงว่ามันเจอแล้วล่ะ ตอนนี้มันไม่ได้อยู่ในเมือง ผมจะวิ่งหามันให้เจอวิ่งตามทางเลย เอ็น พี ซี ก็หาลำบากด้วยนะเกมนี้แม่งก็ละเอียด ละเอียดจัดเลย เดินมาเมืองแรกก็ต้องเส้นนี้แหละ เจอแล้ว นั่นไงทุกคน แม่งมายืนอยู่นี่นี่เอง โอ้เดินมาไกลนะเนี่ย มันใช้อันเนี้ยแลกได้ อันนี้เป็นคาถา แต่เมื่อกี้เรามีสมุดแล้วเว้ย ผมเลยจะทำสมุดก่อน อันนี้ผมทำสมุดอันนี้ได้สามอันนะ เราก็ต้องมาลุ้นว่าเราจะได้ออฟอะไรเว้ย ทีนี้ผมจะต้องใช้อันนี้สามชุดสิบอัน เปิดมาสิบอัน เปิดมาสามสิบอัน ยี่สิบเก้าดิ ยี่สิบเก้า เป็นกิ่งไม้ ของพวกนี้มันหาได้อยู่แล้วนะ คราฟเลย เฮ้ยตังพอปะวะ ตังกูพอปะพอจะพออยู่ เราจะได้ออฟอะไรสามอันนั้นอะ mana regen mana regen magic hit นี่ไงไอ้นี้ไอตัวนี้คือนี่เหมือนกับอันนี้เหมือนกับอันแรกของเราเดี๋ยวลองเราไปยัดดูดิ เดี๋ยวกูมีตังค์ปะเนี่ย ผมจะซื้ออันนี้มาสิบอันนะ
전쟁은 언제 일어날지 모르네. 그래서 항상 준비.
หนึ่งแสน เป็นออฟเสร็จแล้ว กดสไลด์ไม้อะไรไม้ม้วนนะ ใส่ได้แต่ว่าโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ เว้ย โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราบวกอย่างนี้ไปเรื่อยอ่ะมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดูนะ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้จะติดไหม โอ้ยติดเลยอ่ะ โอ้ยติดเลยอ่ะ อันนี้แหละคือเคล็ดลับที่จะทำให้ตัวเราเก่งขึ้น ต่อให้คุณเป็นสายฟรีอ่ะ มันก็จะมีโอกาสเจอแบบนี้ เพราะทุกของทุกอย่างมันหาได้ในเกม ถ้าเกิดคุณไม่รีบ นะฮะ ถ้าคุณไม่รีบ แล้วก็คุณขยันนะ มันก็ได้นะครับ เนี่ยทุกอย่างมันทำได้หมดเลยเห็นป่ะ ทุกช่องทุกอูเนี่ยผมยังทำไม่หมดเลยนะ ทำไปนิดเดียวเอง โอเค ทีนี้มาถึงวิธีการที่ เราจะขายลูเซนหรือว่าเพชรในเกมเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ จริงๆแล้วถ้าเกิด คุณไปหา คนที่เขาโพสต์ขายในเพจนะนะ โพสต์รับในเพจก็ได้นะครับ ว่าเขารับเท่าไหร่ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สัก หนึ่งพัน เท่ากับสี่ร้อยนะครับ อ่ะ หนึ่งพัน เท่ากับสี่ร้อย แต่ถ้าของผมเนี่ยกิวของผมเอง อ่ะเนี่ยเห็นป่ะ ผมขายไปรอบที่แล้วนะครับ หนึ่ง อ่ะ สามพัน ลูเซนนะครับ พันสองร้อย บาท แล้วก็ผมมี สามพัน ผมก็เลยทักไปหาเขา ขายเหมือนเดิมโดยการที่เขาตั้งของในตลาด ตามราคา นะครับ แล้วก็ พอของขึ้นตลาดปุ๊บ เราก็ดึงนะครับ เราก็ดึง ผมก็ได้มาอีก พันสองร้อย แค่นี้เองง่ายๆ แต่ถ้าเกิดขายในเพจคุณคุณก็คุณก็ต้องดูเครดิตดีๆนะ อันนี้ผมแบบว่าในกิวซื้อกันเองอะราคามันก็ถูกหน่อยแต่ว่ามันก็ ไว้ใจได้ครับ ไว้ใจได้แน่นอนนะ เนี่ยผมก็ได้เพชรอย่างเงี้ยเข้าทุกวันทุกวันเดี๋ยวมันก็รวมได้ครบ นะ แล้วเดี๋ยวมันก็ขายได้ ของม่วงที่ผมก็ drop มา เอาไปถอดออฟแล้วก็มาขาย เออ ถ้าเกิดคุณที่สำคัญเลย คุณต้องมีตังค์นี้ ตังค์นี้คือลงดันอย่างน้อยเนี่ยมันก็ได้แล้วรอบละเจ็ดแปดหมื่นแสนหนึ่งนะครับ ต้องลงดันบ่อยๆ หรือไม่คุณไปฟาร์มแบบดันเมื่อกี้ที่ผมไปฟาร์มลูกแก้วอ่ะ มันก็จะได้เงินมาแบบตัวหนึ่ง แบบสองสามพันอะไรเงี้ย มันก็จะมี item คูณเงินด้วยนะครับ ถ้าคุณมี Battle Pass Battle Pass ถ้าเกิดเติมผ่าน อ่าตัวกลางก็จะประมาณหกร้อย เจ็ดร้อย บาทเออถูกห้าร้อย หกร้อยอ่ะไม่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 แพงมากเป็น pass เดือนหนึ่งอ่ะ เอออันนี้ผมก็ยังไม่ได้เติมเหมือนกันเดี๋ยวจะเติมอยู่นะครับก็ใครที่เล่นนะครับมันก็สามารถ earn ได้แต่ว่ามันก็เหนื่อยหน่อยช่วงแรกที่เราทำของซื้อลูเซนมานิดหน่อยมาซื้อของใส่ตัวปึ๊บปึ๊บมันก็ไปลงดันเพื่อ หาทุนคืนได้แล้วแต่ว่าไม่ได้แนะนำให้มาเล่นนะแต่ผมบอกว่าผมแค่มาบอกว่าวิธีการขายวิธีการหาของวิธีการเล่นวิธีการ earn ของมันเป็นยังไงครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะช่อง Dove Play to Earn นะครับเกมไหนที่ earn เราไปแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ